เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ดวงรายวัน ประจำวันอังคารที่ สี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน คนเกิดวันอาทิตย์ตอนนี้เงินทองหามาได้ง่ายจากการทำงานเป็นหลัก ส่วนรายรับรายจ่ายยังสามารถจัดการได้ไม่มีปัญหา เรื่องของการงานตอนนี้ดวงดีแบบจัดหนักจัดเต็ม นอกจากงานที่คุณทำแล้วจะประสบความสำเร็จผู้ใหญ่ยังให้การสนับสนุน support อีกด้วย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ยังคบหาดูใจกันไปด้วยดี บางเวลามีน้อยใจก็มีกันอยู่บ้าง แต่ไม่ได้เป็นปัญหา ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้ติดต่อพูดคุยกับใครบางคนที่มาจากแดนไกล สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงิน การเงินมีรายได้อย่างงดงาม ส่วนรายจ่ายก็ไม่ได้แผ่วลงเลย หากวางแผนจัดการเงินดีๆแล้วก็ไม่มีปัญหา เรื่องของการงานตอนนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ คนเกิดวันจันทร์ช่วงนี้จะต้องบู๊กับงานสักเล็กน้อยแต่ผลลัพธ์ดีมาก เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักมีเหตุให้ต้องถกเถียงกันเล็กๆน้อยๆ แต่เมื่อได้เปิดใจคุยกันแล้วทุกอย่างก็จบด้วยดี ส่วนคนโสดยิ้มหน้าบาน เพราะอีกไม่นานคนของหัวใจกำลังจะเข้ามา แต่ต้องใจเย็นๆศึกษาดูใจกันไปก่อนสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงิน ช่วงนี้จะมีเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามา นอกจากงานหลักแล้วจะมีงานเสริมเข้ามามีรายได้เสริมอีกด้วย เรื่องของการงานสวรรค์เปิดทางการงานของคุณราบรื่นไร้ปัญหาอะไรที่คุณทำมาก่อนหน้านี้ก็จะสำเร็จไปด้วยดี เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักมีเรื่องที่ไม่สบายใจเกิดขึ้น คนรักจะคิดเห็นไม่ตรงกับคุณสักเท่าไหร่ ส่วนคนโสดตอนนี้ไร้วี่แววที่จะสละโสดอยู่คนเดียวไปก่อนสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินช่วงนี้รายได้ดีไม่มีปัญหา ถ้ามีโอกาสทำอาชีพเสริม ยิ่งดีขึ้น มีรายได้เป็นกอบเป็นกำ เรื่องของการงานความสำเร็จเริ่มทยอยเข้ามาแล้ว ก่อนหน้านี้คุณเคยทุ่มเทกับการทำงานมามากพอสมควร ตอนนี้จะหายใจหายคอโล่งสะดวกมากขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักบรรยากาศยังไม่ค่อยสู้จะดีนัก ปัญหามีเล็กๆน้อยๆ เป็นครั้งคราว ส่วนคนโสดยังไม่ได้เจอคนที่ถูกตาต้องใจขอโสดไปก่อนสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงิน การเงินค่อนข้างน่าเป็นห่วง เพราะมีรายจ่ายมารุมมาตุ้ม ดังนั้นอะไรที่ตัดทิ้งได้ควรตัดทิ้งไปก่อน เรื่องของการงานตอนนี้ยังเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างต่อเนื่อง งานอะไรที่ทำแล้วราบรื่นและประสบความสำเร็จก็จะเป็นเรื่องที่ดี เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักมั่นคงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง หากคู่ไหนที่คบกันมานานก็จะเอาใจใส่ซึ่งกันและกันมากขึ้นส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักครั้งใหม่ที่คุณกำลังตามหามานาน สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่ระวังเผลอใจไปจ่ายจนลืมตัว เพราะเห็นอะไรหน้ามืดไปหมด เรื่องของการงานทั้งหนักทั้งเหนื่อย ทั้งบู๊กับงานจนแทบไม่มีเวลาหายใจเลยก็ว่าได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักความรู้สึกไม่หวือหวาเหมือนเก่า ถึงแม้จะยังมีความสัมพันธ์ที่เป็นปกติก็ตาม ส่วนคนโสดหัวใจว่างเปล่าเหมือนเดิมไม่เข้ามาในชีวิตเลยสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินการเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมากๆ คุณจะหารายได้เข้ากระเป๋ามากเลยทีเดียว ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัวเลยก็ว่าได้ เรื่องของการงานดวงกำลังค่อยๆดีขึ้น ติดต่อประสานงานอะไรกับใครก็ราบรื่นไม่ติดขัด เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักสถานการณ์ไม่ดีสักเท่าไหร่ เพราะบางทีทะเลาะกัน แต่ถ้าคุณเปิดใจปรับตัวแล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้น ส่วนคนโสดหัวใจของคุณกระชุ่มกระชวยอีกครั้ง เมื่อรักครั้งใหม่กำลังจะเข้ามาในเร็วๆนี้ ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ